โอ้ยมันแม่นคือเขาว่าอีหลีบ่
ฝาก ฮัก ฝาก
วะ
ใจ
มานี่
ฝากไปตามลมหยัง
มานี่มานี่
โอ้ยบ่มีเวียก
เอออู้เตะอีก เตะอีก
บ่ว่าจะตั้งเจตนาดอกเว้ย
ห่วย อย่ามาว่าบ่มันเจตนาบ่จักหั่นน่ะ
หยัง บ่ได้เจตบ่เจต
นี่ข้อยสิพาเจ้าเฮ็ดอันนี้
เฮ็ดอิหยังอีก
เขาว่า เอ ไอ นี่มันบ่ตั๋ว
โอ้ยบ่ตั๋วได้จั่งใดนี่
อ๋อเขาเล่นกันเบิดบ้านเบิดเมืองแหม
เจ้าสิไปเชื่อหยัง เอ ไอ กะด้อกะเดี้ยแท้
เจ้าย้านข้อยรู้ความจริงแม่นบ่
โอ้ย เอ ไอ นี่บ่แม่นหมอดู
อ้าว เจ้าหาเบิ่งข้อยสิเล่นให้เบิ่ง
เล่นโลด
เอ ไอ ใครมีเมียน้อย
คนข้างข้างคุณ
เอ้ย
นั่น เจ้าเห็นบ่ เจ้าเห็นบ่
โอ้ย
ฮะ
มันก็ตอบไปมั่วๆซะซะละ
มันสิมั่วได้จั่งใดก็บอกแล้วว่า เอ ไอ มันบ่ตั๋ว
เว้ยมันสิฮู้ได้จั่งใดเนาะหาเว้ามันก็ผิดกันเบิดบ้านเบิดเมืองล่ะติ
โอ้
ถามใหม่ดูคันว่าแน่ถามใหม่ดู
เอ ไอ ผัวฉันมีเมียน้อยกี่คน
ไม่ต่ำกว่าสาม
ปาด
มันตั๋ว
เขา
มันสิฮู้ได้จั่งใดว่ามีสามเทื่อข้อยมีห้าเดะเฮ็ดจั่งใดนั่น
เขา นั่น เจ้าคือว่าจะมีอีลิลลี่ผู้เดียว
ข้อยสมมุติอีหลีก็เลิก
บ่ต้องมาสมมุติ มันบ่เป็นเรื่องสมมุติเนี่ย
ตอนนี้
มันฮู้เบิดเนี่ย
โอ้ยมันสิฮู้เบิดปานนั้น
เออ เดี๋ยวมันก็รู้
คือบ่ถามเลขมันแหน่
เอ ไอ ใครเสี่ยงเงินเมีย
คนข้างข้างนั่นแหละ
นั่น เจ้าเสี่ยงไว้หม้องใดฮะ
เจ้าเว้าเอาติ
เออข้อยถามมันนี่น่ะ
บ่เจ้าเฮ็ดเสียงมันติ
บ่สิไปเฮ็ดเสียงจั่งใดก็ยังว่าข้อยเล่นนี่
เสียงเงินเมียมันก็ยังฮู้ซั้นบ่
ฮู้ตั่ว
เอ ไอ มันเป็นฝรั่งนี่
เอาฝรั่งบ่ฝรั่งมันก็มีเจ้าหน้าที่อีสาน
เจ้าลองถามเป็นภาษาอีสานดู
เอ ไอ ไผมักเสื่องเงินเมีย
กะคนขางข้างนั่นละ
เอ้ย
นั่น เห็นบ่ เสื่องไว้ไส
เถิงรถ
ว้าย
นั่น
บ่ได้บ่ได้อยู่เทิงรถเด้อมันบ่ฮู้ดอก
อีหลีบ่ มันสิบ่ฮู้ได้จั่งใดเจ้าสิไปเบิ่งนำข้อยบ่
มากดดูข้อยถามมันดู
เอ้า
มึงฮู้ได้จั่งใด
กูเป็น เอ ไอ
ว้าย
นั่น เห็นบ่ โอ้
โก้ยก็
ย เจ้านี่
เสื่องไว้สามร้อยนึงดอกเว้ย
สามร้อยติไป
เออเอาไว้ ซื้อขนม
ไปเบิ่ง
ฮะ
คันมีอีหลีแสดงว่ามันแม่น
มันบ่มีดอกข้อยตั๋ว
มันบ่มีได้จั่งใดต้องมาเบิ่ง มา
ข้อยถามดูถามดู
ถามหยัง
เอ ไอ ถ้าแน่จริงนี่เมียกูจะตายวันไหน
เจ้าน่าจะตายก่อนเด้อ
เฮ้ ย
โอ้ย ข้อยบอกแล้ว
มันฮู้อีหลีติเฒ่า
ฮู้อีหลีตัวนี้
บ่
ข้อยสิบอกเจ้าเด้อต่อไปนี่ เจ้าอย่าขี้ตั๋วข้อย บ่ว่าเจ้าขี้ตั๋วอิหยัง เอ ไอ มันสิบอกข้อยหมดเลย
บ่
เออ
เอ ไอ เมียกูซ่อนเงินไว้ที่ไหนส่วนมาก
บอกบ่ได้เดี๋ยวเลาด่า
<laughs> เห็นบ่ AI มันจังหูจักว่ามันต้องเข้าข้างไผโอ้ยเจ้านี่เฮ็ดจังได๋ก็แพ้เจ้าบ่ต้องมาเว้าเลย เจ้าแค่ฮู้ไว้ว่าเจ้าห้ามร้อยเงินเมีย เจ้าห้ามคิดบ่ดี เจ้าห้ามไปเที่ยวคาราโอเกะเข้าใจบ่
ข่อยด่ามันจากเบิดดู
บ่อย่ามาด่ามัน
ข่อยด่าผู้เดียว
โอ้ย
มึงก็เสือกเรื่องของคนอื่นคักแท้
กะเมียมึงถามกู
เฮ้ ย
เฮ้ยเอา
เอ้อ